ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 1 ตุลาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย ก็ เราไปชมกันเลยใบนี้ครับอ.เต๋า เบ่งปันล่าง3ตัวเดียว แล้วก็จับคู่35 37 35 37นะ ก็แบ่งปัน2ชุด แล้วก็38ด้วยนะ ตัวเดียว3แนวทางล่าง แนวทางล่างอ.เต๋า เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ท่านนี้ครับบัวใหญ่ แบ่งปันเด่น0 9รอง4จับคู่03 07 09 93 97 98 43 47 49นะ คู่บลอ คู่บลอก็คือคู่บนล่างนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ท่าน Pple แบ่งปันแนวทาง2ตัวบน ชุดเน้นนะท่านแล้วก็2ตัวล่างชุดเน้น ท่านก็แบ่งปันชุดบนนะ07 20 26 27 30 36 40 46 47 60 63 67 และก็คู่2ตัวล่างนะคู่2ตัวล่าง แบ่งปัน1 2 1 1 1 5 1 6 7 1 7 2 7 5 7 6 9 1 9 2 9 5 9 6แบ่งปันรวม12ชุดเช่นกัน ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลนะท่าน Pple เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็ท่าน Pple แบ่งปันแนวทาง3ตัว ตรงตด ก็แบ่งปัน026 027 046 047 247 262 267 327 347 426 463 467 063 067 763ก็รวม15ชุดนะรวม15ชุดเป็นแนวทาง Pple นะท่าน Pple เจ้าของ ข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางดับ3ตัว บน คูณ6ประตู ก็แบ่งปันรวม30ชุดนะท่านผู้ชม ก็เคปหน้าจอได้นะ ท่านก็ แบ่งปัน1 2 3 1 2 4 1 2 5ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมนะก็ไล่ไปโน่นนะ018 019 056นะ ชุดดับ3ตัวคูณ6ประตู ท่าน Pple เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็เบ่งปันนะท่าน เบ่งปัน พวน เป่ง591034แล้วก็จับคู่5จับคู่เปก5เปก9เปก1เปก3เปก4แล้วก็เปก0 59 51 50 53 54 91แล้วก็ ชุด2ตัว บล2ตัวบนล่างแบ่งปัน90 93 94 10 13 14 2 03 04 34ก็คลิปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะคลิปหน้าจอได้เนาะแบ่งปันหลายชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ โปสถาน แบ่งปัน089และก็66แบ่งปัน089และก็66ก็ท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นอดีตนะท่านผู้ชมนะเป็นอดีตนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ก็ แนวทางวิ่งตัวเดียววิ่ง0ตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียว0นะ แล้วก็คู่06 07 08ชุด060 070 080 090ท่านก็แบ่งปันรวม7ชุด รวม7ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือใบนี้ครับ Pple ท่าน Pple แนวทางดับ2ตัวบนอีกหนึ่งแนวทาง ท่าน Pple ก็แบ่งปันดับ คู่11 12 13 15 31 32 33 35 51 55 53 52นะท่าน53 55นะ71 72 73 75 91 92 93 95 01 02 03 05แนวทางดับคู่2ตัวบน ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทาง นา แบ่งปัน ตัวเดียวบนนะแบ่งปัน2ท่านก็แบ่งปันตัวเดียว2ครับนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมต่อไปครับผมใบนี้สวย สวยก็แบ่งปัน คู่13 13และก็16 17 36 37 67แบ่งปันรวม6ชุดเป็นแนวทางนะ สวย ก็ แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางให้พิจารณาด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ ชอบส่วนตัว Pple ท่านก็แบ่งปันใบนี้ก็แนวทางส่วนตัว046 047 247และก็ล่าง16 71 72 16 71แล้วก็72นะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันนะ ไปต่อกันครับผมใบนี้ก็ ดับ2ตัวล่าง ดับ2ตัวล่าง ท่านก็ แบ่งปันดับ02 32 52 82 04 34 54 84 06 36 56 86 07 37 57 87 08 38 58 88 00 30 50 80นะท่านขอบคุณจริงๆแนวทางดับ2ตัวล่าง Pple นะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ก็ฟังเข้าฟัง ท่านก็เบ่งปาน7กับ9 7กับ9นะคู่70 91 98นะ และก็เน้น17และก็99 617ด้วยนะ ฟังเข้าฟังเจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ก็ แนวทาง2ตัวบน ก็คัดหลัก10นะท่าน ส่วนนี้ก็เป็นแนวทาง2ตัวบนชุดเต็ม ทีนี้ก็คัดด้วยหลัก10 1 0 9 8 7 6 ขาด5นะ ก็เหลือ60 70 80 90 61 71 81 91 62 72 82 92รวม12ชุด นะ รวม12ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่านคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม